Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็มาอยู่กับเซ็กซี่ไฮโลอีกแล้วผมนะลุยกับนะค่าย MJ King กันอีกเหมือนเดิมมา ดู step หน่อยเป็นยังไงครับผมนะตอนนี้ step ห้องนี้ก็ค่อนข้างที่จะไม่ซ้ำกันเลยดูก็ถือว่ารอบนี้ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่นะ เอาไงดีเอ่ย ต้นเกมมี2นะ ต้นเกมนี่มีสูงไหล2แล้วตัดเปลี่ยนสลับ2รอบ มาลองดู มันไม่มีให้ซ้ำเลยเราต้องสวนเอาเองมา เปิดนี้ปีนขึ้นสูงดีกว่าเนาะ ตอนนี้อยู่เท่าไหร่วะอ๋อเตรียมมา 12,000 อย่างน้อยเปิดแรกขอให้บวกก่อนแล้วกันถ้าเปิดแรกไม่บวกนี่เล่นยากเลย จัดหนักจัดเต็มครับผม <laughs> มาเหลือ 2,000 นะผมนะตามยากนะถ้าไม้นี้ไม่โดนคูณ2มาทั้ง2ด้านเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วจะลงต่ำหรือเปล่าเพื่อนถ้าคูณออกแบบนี้แม่งชอบออกต่ำนะ เฮ้ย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 เรียบร้อย366ครับผมนะโดนไปดิคูณ2มาด้วย บวก 20,000 นะผม <laughs> โอ้แม่งเปิดเดียวหนีได้เลยนะเนาะกำไร 20,000 นี้แม่งพอเลยสำหรับคนที่เล่นใจใจหน่อยนะผมนะ เอาละเว้ย2ตัด2หรือเปล่าเพื่อนแบบนี้ โอกาสมานะ แต่ต้นเกมแม่งไม่ยอมซ้ำกันว่ะ เนาะ ต้นเกมแม่งไม่ซ้ำกันเลยอะ แปลกว่ามารอบนี้นี่ค่อนข้างที่จะดูยากหน่อย แต่ก็ต้องสู้ต่อครับผม เหลือไว้ 20,000 แล้วกัน คูณ2ลงหน่อยนะเพื่อนนะ ไม่ลงแม่งลงตาเดียวว่ะไอ้ตาเมื่อกี้แม่งคูณเยอะจัด มันเป็นคูณหลอกด้วยไงหลอกไอ้ด้านที่ว่าไม่ออกอ่ะ มา สักทีสักทีอีกสักทีเพื่อนโอ้ยอย่าหมุนดี เอารีบฝัดเฮ้ยอย่าบอกนะมันฝัดเสร็จแล้วโอ้โห แม่งโปหรือเปล่าวะเนี่ย แม่งออกเอียวสิโอ้โหหันหน้าหนีเสยดูมันทำมันน่าจะเป็นกับเน็ตหรืออะไรสักอย่างนะโยมนะมันเอาเฉยว่าเหลือ20,000เดี๋ยวแม่งหนีเลยนะ หนีให้เจ็บตัวเลยไม่เอากำไร 8,000 หนีซะเลย โอ้โห มา มันมา1ตัด1นะเห็นไหม มันลงแค่2พอมันลงไหลลงต่ำ2ปุ๊บมันจะสลับที่เราดูต้นเกมเมื่อกี้นี่สลับประมาณ2รอบสูงต่ำสูงต่ำอ่ะแล้วแม่งมาไหลต่อ เอาขอให้ได้ขอให้โดนเพื่อน อย่าบักอีกนะ ห้ามหมุนนะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันแปลกๆวะ เขย่าละ ป๊าบเอี่ยว66โอ้โห มันจะเบิ้ลไปไหนวะโอ้โหแม่งเบิ้ล3ตาซ้อนดูดิ ไอ้ตาสูงก่อนหน้านั้นก็366ตาเมื่อกี้ก็เอี่ยว44อันนี้แม่งยังมาเอี่ยว66อีกโอ้โห เอาละเว้ย ถ้าเกิดว่าเกมเป็นแบบนี้ก็ตามไปเลยท่านผู้ชมนะสูงต่ำสูงต่ำเล่นแม่ง1ตัด1ไปเลยเพราะว่าต้นเกมนี่เราเข้ามาเห็นเมื่อกี้ก็คือว่า สูงต่ำสูงต่ำนี่ซ้ำกันประมาณ2รอบแล้วมันถึงไหลนะ อย่างน้อยแม่งไม่ยอมเจ็บตัวแน่ทุนเรามา 12,000 ใช่ไหมล่ะตอนนี้อยู่ 30,000 เอ้าถ้าแม่งไม่ได้จริงๆไม่ไหวจริงๆแม่งต้องหนีอะ ลองดูดิ จะรอดหรือเปล่า คูณนี่แม่งลงยากจริงว่ะแต่มันดีตรงที่ว่าสถิติมันอ่านง่าย ปึ๊บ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 เรียบร้อยเอี่ยว35โดนเน้นๆเอาดิ ได้เท่าไหร่วะ มันค่อนข้างที่จะคิดให้เราช้าว่าเกมนี้ อ้าวขึ้นดิเพื่อนโอ้โหบวก3,300 <laughs> เอาละเกือบ 40,000 ก็โอเคคุณผู้ชมนะเฮ้ยแต่ยอดยอดขึ้นละ 37,000 กำไรก็อยู่ประมาณกำไรอยู่ 25,000 นะคุณผู้ชมนะแม่งก็ถือว่าคุ้มแล้วแหละไม่สู้ต่อคุณผู้ชมนะก็สำหรับนะค่าย MJ King ครับผมนะก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ